สวัสดีค่ะ ได้เวลามากระจายข่าวฮอตกับมิ้ง ดาวกระจาย เจอกันทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะ ก็มิ้งและพี่ๆเหยี่ยวข่าว ขยันหาข่าวแซ่บสดใหม่มากระจายกันตลอดตลอด อย่างข่าวแรกของวันนี้ก็เป็นข่าวจีบของคู่ข้าวใหม่ปลามัน อย่างพี่ชมพู่อารยา และพี่น็อตวิสรุตค่ะ
ทำเอาคุณแม่ม้าและพี่สาวกะละแมต้องอิจฉาในความสวีทสุดๆ เมื่อคุณลูกสาวคนเล็กชมพู่อารยาที่เพิ่งจะแต่งงานออกเรือนไปหมาดๆ พาสามีหนุ่มน็อตวิสรุตมานั่งคุยแบบแซ่บๆ กันในรายการสามแซ่บเป็นรายการแรกแบบ Exclusive เวอร์แม่เจอกันจังๆอย่างนี้มีหรือที่ดาวกระจายจะพลาด คว้าตัวทั้งคู่มาอัปเดตชีวิตคู่สามีภรรยาว่าหลังแต่งงานแล้วชีวิตดีๆใช่ไหม
คือจริงๆยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าก็
คือบ้านบ้านที่จะอยู่จะอยู่รวมเลยอะยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ย้ายบ้าน
อืม
ก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จเรียบร้อยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะครับ
มีอ่ะพูดไงมีเมียแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีต้องเพื่อนๆต้องถามคนอะไร
ก็ก็ ก็ดีวันนั้นก็ยังบ่นเออมีคนดูแลอาหารการกินให้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนี้กลับมาบ้านก็ไม่ต้องดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
คู่เราถือว่าเป็นคู่ที่สวีทนะคะในฐานะที่แบบเออเรามองกันอะไรเงี้ย
สวีทไหมอ่ะ ก็มีเป็นบางเวลา มันจะมีอารมณ์อยากจะสวีทก็บางทีก็มี
อย่างนั้นอยู่ดีไปหอมแก้มอะไรเงี้ยเลย
แต่ แต่ไม่ใช่มันก็มีจะไปไหนหรืออะไรอย่างงี้ก็หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แบบอุ้ยจ๊ะจ๋าหรืออะไรอย่างงี้ตลอดเวลา ไม่ใช่สไตล์ชมไม่ใช่สไตล์ผม
บากบั่นมานานถึง เจ็ด ปีกว่า พระเอกหมากปริญก็สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตในคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด เอ๊ะ ว่าแต่จบแล้วจะออกมาบริหารอะไรดีคะหมาก
บริหารตัวเองก่อนครับผม <laughs> ครับผมเอาเอาตัวเองให้ดีก่อนครับ แล้วก็ไปบริหารคนอื่นครับผม
แล้วจะเรียนต่อไหมต่อโทไหมหรือว่าพักพักแค่พักแค่นี้ก่อน
คงคงเรียนต่อนะคงคงคงลงต่อแหละ คงลงในสาขาที่เราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนิเทศนิเทศ การศึกษาไม่มีคำว่าช้าครับผม
เรียนจบแล้วความอาถรรพ์ในละครเรื่องบ่วงอธิษฐานละคะหมดแล้วหรือยังหลังผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดีทำพิธีบวงสรวงไปถึงสองครั้งสองครา
ว่าอะไรไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกพายุก็เข้าเออแต่ก็มีเรื่องเยอะจริง ๆ อ่ะ <laughs> ก็ก็แต่ก็ที่กองก็พยายามทำบุญนะครับ แล้วก็ save save นักแสดงให้ได้มากที่สุด อืม
ในงานเดียวกันหนุ่มต่อธนภพก็มาด้วยออร่าที่เจิดมากๆแหมๆว่าแต่พักหลังเนี่ยดูหล่อขึ้นนะคะ ต่อแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าบอกมานะ
อ๋อช่วงนี้เริ่มเริ่มมี feel อยากอยากอ้วนขึ้นอยากแบบหนาขึ้นอะไรอย่างงี้ครับจริงๆประเด็นหลักสุดคือส่วนตัวฮะแต่ว่าจริงๆประเด็นที่มันจะได้มาต่อคือมันก็อาจจะเป็นเรื่องงานที่อาจจะทำให้แบบเราดูเราดูโตมากขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับ
มี
มีฮะมีมีช่วงก่อนหน้านี้มีถ่ายไปแล้วแล้วเดี๋ยวอ่า ช่วงหลังจากนี้อาจจะมีถ่ายอีกครับ
ถ้ามีงานถ่ายแบบอย่างที่ว่าของหนุ่มต่อเมื่อไหร่ เชื่อเลยว่าเกลี้ยงแผงแน่นอน แต่งานของคู่รักยังไม่บอกสถานะชัดเจนอย่างนางเอกมากกี้ราศีกับป๊อกไม่ต้องรอนานวันศุกร์นี้ทั้งคู่ควงกันออกงานแน่นอนใช่ไหมคะมากกี้
ใช่ค่ะ
เออเตรียมตัวจะออกคู่สัมภาษณ์คู่ไหมงานนี้ครั้งนี้
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะ
อืมเรื่องเก่าอีกแหละที่บอกว่าเออตอนนี้รับแล้วว่าไม่ไม่สนิทกับมิ้นท์เหมือนเดิมยาย่ารับแล้ว
ใครคะ หนูสนิทกับทุกคนค่ะ
เออ สนิททุกคนไม่มีแบบว่าไม่สนิทแล้วหรือียังไงอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ม สนิทกับทุกคนค่ะ
บอกเลยว่าธนากับยงยุทธเจนวัยรุ่นอย่างหนุ่มเบสวิชยุทธกับหนุ่มแก๊ปจักรินก็ฮอตรุ่งงานละครงานถ่ายแบบและงานอีเวนต์รุมไม่แพ้รุ่นใหญ่นะคะเมื่อวานนี้ก็มีงานอีเวนต์ให้ไปร่วมแบบ happy แถมทั้งคู่ยังบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะแต่ก็ดีใจที่ได้ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงและยืนยันว่าดังแล้วไม่หยิ่งไม่ลืมตัวแน่นอนครับ
ครับก็ถือว่าต่างมากเพราะว่าอย่างแรกก็คือชื่อเสียงครับพอเราได้มาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราเพราะคนก็จะรู้จักเรามากขึ้นการวางตัวก็ต้องแบบเปลี่ยนไปมากขึ้นครับ
ก็ต้องอยากขอบคุณทุกๆคนครับที่แบบให้ความให้การสนับสนุนขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเห็นความสามารถในตัวเราที่ให้โอกาสของพวกเราครับ
โอ้โห ช่วงแรกข่าวแน่นขนาดนี้ ช่วงหน้าไม่อยากจะคิดเลยค่ะ ว่าข่าวจะแน่นขนาดไหน อ้าว ไฮไลท์ มาสิจ๊ะ
และคิดว่าทองสิบนี้ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
กลับมาในช่วงที่สอง มินก็มีผลรางวัลจากงานประกาศผลตุ๊กตาทอง และงาน Bang Music Award มาเสิร์ฟให้แบบยกเซตเลยอะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับงานมอบรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี รางวัลตุ๊กตาทอง ครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยงานนี้มีเหล่าศิลปินดาราตบเท้าเข้าร่วมงานกันคึกคัก โดยรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของหนุ่มมาเซอร์ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ ด้านฝ่ายหญิงเป็นของสาวไอซ์ปรีชยาจากภาพยนตร์ I Fine Thank You Love You ส่วนรางวัลผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ก๊อฟพิชยะจากเรื่องตายโหงตายเฮี้ยน และฝ่ายหญิงตกเป็นของสายป่านอภิญญาจากเรื่องภวังค์รัก ด้านสาวใหม่ดาวิกาก็คว้ารางวัลดาราหญิงยอดนิยมมาครอง ส่วนนักแสดงอาวุโสฉลองภักดีวิจิตรที่มาร่วมงานก็เผยกับดาวกระจายว่าเดือนหน้าตนเองเตรียมเปิดบริษัทรับผลิตละครภายใต้ชื่อใหม่ด้วย
อินซี Audio Vision Company Limited
อ๋อ อันนี้คือใครเป็นคนดูแลคะเป็นภรรยาดูหรือว่าหุ้นกัน
ก็ภรรยาร่วมด้วย กับพี่สาวอีกคน ซึ่งอยู่ที่อเมริกาก็ขอขอบคุณแฟน ทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานของเรา และคิดว่าทองสิบนี้ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> ปลายปีนะครับปลายปีนี้ครับ
ด้านสีสันในงานคงหนีไม่พ้นสาวเปิ้ลไอรินที่ขอมาในชุดธิดากรีกชนิดจัดเต็ม พร้อมเคลียร์ประเด็นร้อน หลังถูกพิธีกรฝีปากกล้าพี่ม้าอรนภาวิจารณ์แรงถึงเรื่องชุดที่เจ้าตัวใส่ในงานประกาศรางวัลที่ผ่านมาว่า
จริงๆแล้วเปิ้ลก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราเป็นคนที่ ชอบแล้วก็กล้าที่จะแต่งตัวแรงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพร้อมรับคำวิจารณ์แรงๆได้ค่ะค่ะ
ว่าชั้นต่ำอันนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าเขาพูดหรือเปล่าเพราะไม่ได้ยินนะคะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเปิ้ลก็ happy ของเปิ้ลนะคะเพราะว่าเปิ้ลใส่ชุดนั้นมาเปิ้ลก็รู้สึกว่าเออเราก็สวยนะ
ส่วนอีกหนึ่งเวทีอย่าง Bang Music Award สองพันสิบห้า ก็แจกรางวัลไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นกัน ปีนี้ยังคงมันฮาไม่แพ้ปีก่อน เหล่าศิลปินตบเท้าเข้าร่วมงานเพียบ รวมถึงนักร้องนำแห่งวงเกสโนวาเนมปราการที่ดาวกระจายต้องรีบคว้าตัวจ่อไมค์ถามทันทีว่า ตอนนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งอีกครั้งจริงปะ
ก็มีนะ อ่า ไม่บอก ไม่บอก ก็ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบแสวงหาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ มันก็ เจอกันตามธรรมชาติอะเหมือนแบบเรารู้สึก แบบดีกับใครเรารู้สึกมีความสุขกับใครเราก็ เราก็แบบคุยกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแค่
เป็นในหรือนอกวงการ
ไม่ไม่บอกครับ
อ่ะอ่ะงานนี้เห็นสาวน้ำชาชีรณัฐมาร่วมงานด้วย งานมาให้ดาวกระจายสัมภาษณ์ซะดีๆนะคะ แววมาว่าแอบไปดูฤกษ์แต่งงานกับไฮโซพกมาแล้วเนี่ยยังไงเคลียร์ด่วน
อ๋อ มันก็อืมโตกันแล้วก็จะไปไปล่องไปเล่นเหมือนเด็กอายุ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบได้ยังไง อีกนิดนึงก็สามสิบแล้วนะ <laughs> มันก็จะก็จะมีแบบก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ก็ดูดูไปอะค่ะ
มี plan กันแบบ ไปดูฤกษ์ดูอะไรอย่างงี้
ไม่ถึงขนาดยังไม่ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เปียบที่รักไปได้สวยถึงแม้จะไม่มี plan แต่งแต่ก็มีคุยเรื่องแต่งงานกับแฟนสาวผู้ประกาศข่าวสาวสวยไบรท์บ้างเหมือนกัน
คือเราโตกันแล้วครับมันก็ต้องมัน topic นี้ก็ต้องเป็น topic ที่ได้คุยกันบ้างครับผมแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ กำลังอยู่ในช่วงเวลาทำงานที่แบบ ตั้งใจของทั้งคู่ครับผมก็เลยแต่ละคนก็อยากจะโฟกัสกับงานตรงนี้ครับผมก็ยังเป็น plan ในอนาคตอยู่ครับ
เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันอย่างอบอุ่นของครอบครัวแบรนด์จริง ๆ ค่ะ ทั้งหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์และหนุ่มพีทพัชระที่มาร่วมเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ในงาน แบรนด์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี มุ่งมั่นเพื่อสุขภาพและความสำเร็จของคุณ นับเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคทุกวัย และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้มีชื่อเสียงหลายคน ซึ่งในโอกาสพิเศษนี้ brand ambassador คนล่าสุดอย่างโค้ชซิโก้ก็ได้ฝากแสดงความยินดีมาด้วยค่ะ
ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน แล้วตัวพี่ซิโก้เองนะครับก็ได้พิสูจน์ด้วยตนเอง นะครับว่า ดื่มมาตลอด ยี่สิบห้า ปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในความมุ่งมั่นทุ่มเทของแบรนด์นะครับก็ถ้า ผลิตภัณฑ์ไหนที่มีอายุเกินร้อยเนี่ยแสดงว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน
วันนี้เฉลิมฉลองหนึ่งร้อยแปดสิบแบรนด์ครับก็สำหรับผมแล้วผมผมรู้สึกผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมจริงๆแล้วผมก็เป็นหนึ่งในครอบครัวนี้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับที่เดินเคียงคู่มาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
โอ้ยหายใจหายคอกันแทบไม่ทันเลยค่ะ ก็ข่าวมันเยอะจริงอะไรจริง งั้นมิงให้ไปพักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ห้ามพักนานนะ เดี๋ยวไม่ทันสะเก็ดดาวโดนๆไม่รู้ด้วย
ผมว่าผมว่าคุณน่าจะไปที่นั่นได้แล้ว
มาส่งท้ายด้วยข่าวของดาวดังรุ่นใหญ่อย่างอาต้อยเศรษฐา ในงานพระราชทานเพลิงศพอาอู้สิทธิพร สมาชิกวง The Impossible ค่ะ
นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในวงการเพลงไทยสำหรับการจากไปของอู๊ดสิทธิพรอมรพันธ์มือกีตาร์วง The Impossible ที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและอาการไตวายเฉียบพลันในวัย หกสิบแปด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา และเมื่อวานนี้ณวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารก็มีการพระราชทานเพลิงศพท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านอกจากเพื่อนร่วมวงการมาร่วมไว้อาลัยแล้ว ลูกๆพร้อมเพื่อนร่วมวง The Impossible ยังได้ร้องเพลงแทนความคิดถึงอีกด้วย ส่วนคอนเสิร์ต ห้าสิบ The Impossible นั้นยังมีอยู่แน่นอน แต่ต้องพับโครงการไว้ก่อนชั่วคราวเท่านั้นค่ะ
ขึ้นชื่อว่าแก๊งอสรพิษ ถ้าได้รวมตัวกันเมื่อไหร่ เป็นได้ฮาเมื่อนั้นอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เป็นของแก๊งอสรพิษกันฤทธิ์โน่จากวันงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต Seven Wonder ของเหล่าเดอะสตาร์ถึงแม้หนุ่มฤทธิ์จะติดภารกิจมาร่วมงานไม่ได้ แต่ก็ไม่ทำให้ความฮาน้อยลง เพราะทั้งหนุ่มกันและโน่ปล่อยมุกถึงฤทธิ์ชนิดฟังแล้วเอิมแบบว่าเงี้ยค่ะ
ขอเสียงกับฤทธิ์เรืองฤทธิ์เลย
เขาบอกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไรนะเดินทางมาเหนื่อยแต่ว่าเพื่อแฟนๆแล้วก็อยากจะมาหา
อ่าฮะ
ผมขอบคุณป้ายไฟสีเขียวสวยมากเลย ออกมาครับ
ผมว่าผมว่าคุณน่าจะไปที่นั่นได้ละ
ไปไหนครับ
โรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลบ้า
หมดเวลาซะแล้ว วันพรุ่งนี้กลับมากระจายข่าวบันเทิงครบคับจอได้ใหม่ ทางวัฒนาทีวีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มิ้นต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากมิสเตอร์ฟิตเครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้
สวัสดีค่ะ ได้เวลามากระจายข่าวฮอตกับมิ้ง ดาวกระจาย เจอกันทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะ ก็มิ้งและพี่ๆเหยี่ยวข่าว ขยันหาข่าวแซ่บสดใหม่มากระจายกันตลอดตลอด อย่างข่าวแรกของวันนี้ก็เป็นข่าวจีบของคู่ข้าวใหม่ปลามัน อย่างพี่ชมพู่อารยา และพี่น็อตวิสรุตค่ะ
ทำเอาคุณแม่ม้าและพี่สาวกะละแมต้องอิจฉาในความสวีทสุดๆ เมื่อคุณลูกสาวคนเล็กชมพู่อารยาที่เพิ่งจะแต่งงานออกเรือนไปหมาดๆ พาสามีหนุ่มน็อตวิสรุตมานั่งคุยแบบแซ่บๆกันในรายการสามแซ่บเป็นรายการแรกแบบ Exclusive เวอร์แม่เจอกันจังๆอย่างนี้มีหรือที่ดาวกระจายจะพลาด คว้าตัวทั้งคู่มาอัปเดตชีวิตคู่สามีภรรยาว่าหลังแต่งงานแล้วชีวิตดีดีใช่ไหม
คือจริงๆยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าก็
คือบ้านบ้านที่จะอยู่จะอยู่รวมเลยอะยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ย้ายบ้าน
อืม
ก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จเรียบร้อยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะครับ
มีอ่ะพูดไงมีเมียแล้วยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีต้องเพื่อนๆต้องถามคนอะไร
ก็ก็ก็ดีวันนั้นก็ยังบ่นเออมีคนดูแลอาหารการกินให้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนี้กลับมาบ้านก็ไม่ต้องดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
คู่เราถือว่าเป็นคู่ที่สวีทนะในฐานะที่แบบเออเรามองกันอะไรอย่างเงี้ย
สวีทไหมอ่ะ ก็มีเป็นบางเวลา มันจะมีอารมณ์อยากจะสวีทก็บางทีก็มี
อย่างนั้นอยู่ดีไปหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ไม่ใช่มันก็มีจะไปไหนหรืออะไรอย่างงี้ก็หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่แบบอุ้ยจ๊ะจ๋าหรืออะไรอย่างงี้ตลอดเวลาไม่ใช่สไตล์ชมไม่ใช่สไตล์ผม
บากบั่นมานานถึง เจ็ด ปีกว่า พระเอกหมากปริญก็สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตในคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด เอ๊ะ ว่าแต่จบแล้วจะออกมาบริหารอะไรดีคะหมาก
บริหารตัวเองก่อนครับผม <laughs> ครับผมเอาเอาตัวเองให้ดีก่อนครับ แล้วก็ไปบริหารคนอื่นครับผม
แล้วจะเรียนต่อไหมต่อโทไหมหรือว่าพักพักแค่พักแค่นี้ก่อน
คงคงเรียนต่อนะคงคงคงลงต่อแหละคงลงในสาขาที่เราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนิเทศนิเทศ การศึกษาไม่มีคำว่าช้าครับผม
เรียนจบแล้วความอาถรรพ์ในละครเรื่องบ่วงอธิษฐานละคะหมดแล้วหรือยังหลังผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดีทำพิธีบวงสรวงไปถึงสองครั้งสองครา
ว่าอะไรไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกพายุก็เข้าเออแต่ก็มีเรื่องเยอะจริง ๆ อ่ะ <laughs> ก็ก็แต่ก็ที่กองก็พยายามทำบุญนะครับ แล้วก็ save save นักแสดงให้ได้มากที่สุด อืม
ในงานเดียวกันหนุ่มต่อธนภพก็มาด้วยออร่าที่เจิดมากๆแหมๆว่าแต่พักหลังเนี่ยดูหล่อขึ้นนะคะ ต่อแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าบอกมานะ
อ๋อช่วงนี้เริ่มเริ่มมี feel อยากอยากอ้วนขึ้นอยากแบบหนาขึ้นอะไรอย่างงี้ครับจริงๆประเด็นหลักสุดคือส่วนตัวฮะแต่ว่าจริงๆประเด็นที่มันจะได้มาต่อคือมันก็อาจจะเป็นเรื่องงานที่อาจจะทำให้แบบเราดูเราดูโตมากขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับ
มี
มีฮะมีมีช่วงก่อนหน้านี้มีถ่ายไปแล้วแล้วเดี๋ยวอ่า ช่วงหลังจากนี้อาจจะมีถ่ายอีกครับ
ถ้ามีงานถ่ายแบบอย่างที่ว่าของหนุ่มต่อเมื่อไหร่ เชื่อเลยว่าเกลี้ยงแผงแน่นอน แต่งานของคู่รักยังไม่บอกสถานะชัดเจนอย่างนางเอกมากกี้ราศีกับป๊อกไม่ต้องรอนานวันศุกร์นี้ทั้งคู่ควงกันออกงานแน่นอนใช่ไหมคะมากกี้
ใช่
เออเตรียมตัวจะออกคู่สัมภาษณ์คู่ไหมงานนี้ครั้งนี้
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะ
เรื่องเก่าอีกแหละที่บอกว่าเออตอนนี้รับแล้วว่าไม่ไม่สนิทกับมิ้นท์เหมือนเดิมยาย่ารับแล้ว
หนูสนิทกับทุกคนค่ะ
สนิททุกคนไม่มีแบบว่าไม่
ไม่มีสนิทกับทุกคนค่ะ
บอกเลยว่าธนากับยงยุทธเจนวัยรุ่นอย่างหนุ่มเบสวิชยุทธกับหนุ่มแก๊ปจักรินก็ฮอตรุ่ง งานละครงานถ่ายแบบ และงานอีเวนต์รุมไม่แพ้รุ่นใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีงานอีเวนต์ให้ไปร่วมแบบ happy แถมทั้งคู่ยังบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็ดีใจที่ได้ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงและยืนยันว่าดังแล้วไม่หยิ่งไม่ลืมตัวแน่นอนครับ
ครับก็ถือว่าต่างมากเพราะว่าอย่างแรกก็คือชื่อเสียงครับ พอเราได้มาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราเพราะคนก็จะรู้จักเรามากขึ้น การวางตัวก็ต้องแบบเปลี่ยนไปมากขึ้นครับ
ก็ต้องอยากขอบคุณทุกๆคนครับที่แบบให้ความให้การสนับสนุนขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเห็นความสามารถในตัวเราที่ให้โอกาสของพวกเราครับ
โอ้โห ช่วงแรกข่าวแน่นขนาดนี้ ช่วงหน้าไม่อยากจะคิดเลยค่ะ ว่าข่าวจะแน่นขนาดไหน อ้าว ไฮไลท์ มาสิจ๊ะ
และคิดว่าทองสิบนี้ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
กลับมาในช่วงที่ สอง มินก็มีผลรางวัลจากงานประกาศผลตุ๊กตาทอง และงาน Bang Music Award มาเสิร์ฟให้แบบยกเซตเลยอะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับงานมอบรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี รางวัลตุ๊กตาทอง ครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยงานนี้มีเหล่าศิลปินดาราตบเท้าเข้าร่วมงานกันคึกคัก โดยรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของหนุ่มมาเซอร์ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ด้านฝ่ายหญิงเป็นของสาวไอซ์ปรีชยาจากภาพยนตร์ I Fine Thank You Love You ส่วนรางวัลผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ก๊อฟพิชยะจากเรื่องตายโหงตายเฮี้ยน และฝ่ายหญิงตกเป็นของสายป่านอภิญญาจากเรื่องภวังค์รัก ด้านสาวใหม่ดาวิกาก็คว้ารางวัลดาราหญิงยอดนิยมมาครอง ส่วนนักแสดงอาวุโสฉลองภักดีวิจิตรที่มาร่วมงานก็เผยกับดาวกระจายว่าเดือนหน้าตนเองเตรียมเปิดบริษัทรับผลิตละครภายใต้ชื่อใหม่ด้วย
อินซี Audio Vision Company Limited
อ๋อ อันนี้คือใครเป็นคนดูแลคะเป็นภรรยาดูหรือว่าหุ้นกัน
ก็ภรรยาร่วมด้วย กับพี่สาวอีกคน ซึ่งอยู่ที่อเมริกาก็ขอขอบคุณแฟน ทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานของเรา และคิดว่าทองสิบนี้ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> ปลายปีนะครับปลายปีนี้ครับ
ด้านสีสันในงานคงหนีไม่พ้นสาวเปิ้ลไอรินที่ขอมาในชุดธิดากรีกชนิดจัดเต็ม พร้อมเคลียร์ประเด็นร้อน หลังถูกพิธีกรฝีปากกล้าพี่ม้าอรนภาวิจารณ์แรงถึงเรื่องชุดที่เจ้าตัวใส่ในงานประกาศรางวัลที่ผ่านมาว่า
จริงๆแล้วเปิ้ลก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราเป็นคนที่ ชอบแล้วก็กล้าที่จะแต่งตัวแรงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพร้อมรับคำวิจารณ์แรงๆได้ค่ะ
อย่างคำว่าชั้นต่ำอันนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าเขาพูดหรือเปล่าเพราะไม่ได้ยินนะคะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเปิ้ลก็ happy ของเปิ้ลนะคะเพราะว่าเปิ้ลใส่ชุดนั้นมาเปิ้ลก็รู้สึกว่าเออเราก็สวยนะ
ส่วนอีกหนึ่งเวทีอย่าง Bang Music Award สองพันสิบห้า ก็แจกรางวัลไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นกัน ปีนี้ยังคงมันฮาไม่แพ้ปีก่อน เหล่าศิลปินตบเท้าเข้าร่วมงานเพียบ รวมถึงนักร้องนำแห่งวงเกสโนวาเนมปราการที่ดาวกระจายต้องรีบคว้าตัวจ่อไมค์ถามทันทีว่า ตอนนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งอีกครั้งจริงปะ
ก็มีนะ อ่า ไม่บอก ไม่บอก ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบแสวงหาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ มันก็ เจอกันธรรมชาติอะเหมือนแบบเรารู้สึก แบบดีกับใครเรารู้สึกมีความสุขกับใครเราก็ เราก็แบบคุยกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแค่
เป็นในหรือนอกวงการ
ไม่ไม่บอกครับ
อ่ะอ่ะงานนี้เห็นสาวน้ำชาชีรณัฐมาร่วมงานด้วย งานมาให้ดาวกระจายสัมภาษณ์ซะดีๆนะคะ แววมาว่าแอบไปดูฤกษ์แต่งงานกับไฮโซพกมาแล้วเนี่ยยังไงเคลียร์ด่วน
อ๋อ มันก็อืมโตกันแล้วก็จะไปไปลงไปเล่นเหมือนเด็กอายุ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบได้ยังไง อีกนิดนึงก็สามสิบแล้วนะ <laughs> มันก็จะก็จะมีแบบมันก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ดูดูไปอะค่ะ
มีแผนกันแบบ